ครับวันนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มหอยหวานนะครับ เราจะมาชิมดูครับว่ารสชาติของหอยหวานนี้จะหอมกรอบนุ่มสมุนไพร อย่างไรบ้างครับ ไปติดตามชมครับ นี่นะครับ รสชาตินะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป ทำให้ผู้ชมมาชิมนะครับเนี่ยครับ นะครับเนื้อนิ่มๆนะครับ สมุนไพรด้วยนะครับ
ตัวโต
ตัวโตๆนะครับ
เป๋าหือน้ำจืดหอยหวานญี่ปุ่นนะครับ
เอาหือน้ำจืดนะครับหอยหวานขอชิมนะครับ
ชิมดูครับ เป็นไงบ้าง
คุณผู้ชมครับ หอม หวาน กรอบ นุ่ม อร่อยจริงๆครับ สมกับคำล่ำลือ เราจะ พาคุณผู้ชมมา ชมหอยหวานแบบนี้ แล้วก็อร่อยแบบนี้ได้จากที่ไหนนอกจากฟาร์มที่
ที่บ้านทางสาย ตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบนะครับ อยู่หลังโรงเรียนบ้านทางสายนะครับ ถนนสี่เลนนะครับ ฟาร์มครูอ๋อยนะครับ ข้าราชการบำนาญ หาเวียกให้เจ้าของยากจักหน่อย
ครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามฟาร์มอื่นๆต่อนะครับ ถ้ามีที่ไหนที่ดีๆ ติดตามชมได้ในรายการเมืองไทยใหญ่อุดมทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะครับ